อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมอยู่กับผมแอร์ไว้นะครับผมก็วันนี้อยู่ในเอ่อ Roblox เอ่อ map All Star Tower Defense นะผมก็วันนี้อ่าเป็นคลิปสรุปอัปเดตนั่นเอง ก็ไม่นานเกินรอครับผมก็มาลงกันเรียบร้อยนะผมทุก patch นะจะต้องมีคลิป สรุปอัปเดตนะครับผมก็โอเคไปสำหรับใครที่ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่แบบไม่รู้เรื่องอะครับผมแบบ ไม่รู้เรื่องผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าแบบ แปลให้ทุกคนฟังให้เข้าใจนะผมว่ามันอัปเดตมีอะไรมั่งเนาะเพราะส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยเนาะ โอเคมา ด้วยระบบแรกนะผมผมขอมารีวิวตู้ก่อนละกันเนาะอันนี้น่าจะเป็นอย่างแรกที่คนสนใจกันที่สุดก็คือตู้ใหม่ พวกตู้ใหม่อะผมมีอะไรมั่งอ่ะโอเคไหมเดี๋ยวผมจะมารีวิวจุดแรกก็คือจุดไอ จุดที่สุ่มนะผมจุดแรกเลยผมก็ที่สุ่มก็จะมีตัวละครใหม่มานะผมสามตัวนะครับผมมีแค่สามตัวนะครับในตู้ที่สุ่มแบบนี้นะ ก็จะอยู่ในตู้ X อะครับผม เอ้ยอยู่ในตู้ Y ตู้ Y อ่าตัว X ตู้ Y ก็จะอยู่สลับกันไปนะครับผมก็ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ตู้ใหม่ๆจะไปอยู่ตู้ Y หมดแล้วครับผมทุกคนโอเคไหมคือตู้ X จะเป็นตู้ตัวธรรมดาไปแล้วผมตู้ Y จะเป็นตู้ตู้ที่แบบตัวติด meta ตัวเก่งๆอะครับผม ส่วนตู้ X ก็จะเป็นตัวพวกตก meta ครับผมเป็นตัวเก่าๆเนาะสำหรับใครที่อยากสุ่มก็ไปเล่นถึงด่านที่แปดนะผมก็จะได้สามารถสุ่มตู้ Y ได้นะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าตัวละครใหม่มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมขอ warp เข้ามาดูใน Discord สักครู่นะครับ โอเคอ่ะก็จะมาอยู่ในอ่าอัปเดตของ All Star Tower Defense แล้วนะผมก็จะเป็นหน้าเกมของเอ้ยหน้า Discord ของ All Star นะผมก็ ก็จะมี New Halloween อันนี้เป็นอีเวนต์นะผมก็เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งอันนี้นะเป็น for event นะผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็จะเป็นอ่า New Pumpkin อ่า Cap Capsule Capsule อ่านี่ Capsule ก็คืออันนี้เดี๋ยวค่อยพูดอีกเรื่องนึงนะครับ เป็น New Unit อ่าอันนี้ทุกคนรอคอยมากก่อนจะมีสามตัวนะผมแค่สามตัวเท่านั้นนะที่จะหาในตู้ได้แล้วสุ่มในตู้นะครับ ก็จะเป็นตัวอ่าคิมิโซโนะยายบะสองตัวครับผมแล้วก็จะเป็น หกดาวของไอ ไออะไรนะชื่ออะไรนะโกโจซาโตรุอ่าหกดาวเป็นโกโจซาโตรุนั่นเองก็ห้าดาวพวกนี้จะเป็นพวกดาบพิฆาตอสูรจะเป็นอิโนสุเกะ แล้วก็ ไอมันชื่ออะไรมูซันอ่ะมูซันก็ชื่อมันก็หนีลิขสิทธิ์เนาะก็และส่วนแอนมอร์พวกนี้มันเป็นตัวในแคปซูลนะครับผมก็ เอ่อช่องเราจะไม่พูดถึงเรื่องแคปซูลเป็นเป็นหลักๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่สุ่มมารีวิวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวสายเติมเนาะก็เป็นตัวของสายเติมใครเติมก็เอาสุ่มได้เออแล้วแต่ว่าคือผมเล่นสายฟรีนั่นเองก็จะพูดถึงสายฟรีอย่างเดียวเนาะก็แคปซูลก็จะผมจะไม่ยุ่งนะ ไอของแคปซูลผมจะไม่ยุ่งเลยนะโอเค นะมาว่ากันว่ามีตัวอะไรบ้างอะ ผมก็ใส่อยู่นะตอนนี้นะครับผมก็ เหมือนจะถอดไปด้วยนะผมอ่ะโอเคมาตัวแรกก็เป็น โกโจนะผมโกโจซาโตรุนะก็จะเป็น มิสเตอร์ X อ่า X W O เสียงอะไรสักอย่างนะครับผมก็ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมก็มีคลิปรีวิวอยู่ก็อย่าลืมไปดูได้นะผมในช่องนะผมลองไปหาดูนะฮะ ก็คลิปล่าสุดมั้งคลิปใกล้ๆกันไม่ไม่นานมากนะ โอเคก็จะเป็นตัวนี้หกดาวนะผมก็ใช้ โกโจตัวเนี้ยใช้สามตัวครับผม อีโว นะผมส่วนวัตถุดิบก็คือตัวผสมอยู่ในด่านจุดๆไคเซ็นเลยครับผมก็ไปสามารถ drop ได้นะผมด่านไม่น่าถึงสิบ สิบเจ็ดมั้งประมาณนั้นลองไป drop ดูครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวห้าดาวนะครับผมห้าดาวก็ ผมก็รีวิวไปหมดแล้วเนาะห้าดาวก็สามารถไปดูในช่องได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ เออดูเหมือนผมจะมีไม่ครบนะผมสุ่มผมสอง ไอ ดี เนาะผมเล่นสอง ไอ ดี เนาะก็เลยมันไม่ไม่มี ใช่ครับไม่มีจริงๆด้วยเออก็ขอโทษที ก็ปกติผมก็มีนั่นแหละเออ อยู่แต่อยู่ดีๆไงผมขี้เกียจย้ายเนาะก็โอเคเอาเป็นว่ามันจะเป็นตัวอิโนซึเกะผมก็ผมรีวิวไปแล้วเนาะอิโนซึเกะแล้วก็จะเป็นมูซันนะฮะ ก็ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้สุ่มไปสักตัวเลยสินะ ใช่แล้วครับใครเจอก็บอกผมด้วยผมหาไม่เจอว่ะ โอเคปล่อยไปละกันเนาะก็น่าจะเห็นหน้าไอหัวหมูแล้วก็มูซันก็คือไอหัวหน้าอสูรนะเนาะก็โอเค ถ้าจบกันเรื่องนี้ก็มาต่อด้วยแคปซูลนะผมก็คือระบบนี้เอง อันนี้เป็นระบบที่ทุกคนก็น่าจะรู้มาตั้งนานแล้วเนาะว่ามันเพิ่งเอามาเนาะว่าจะเป็นอีเวนต์นะผมอันนี้อีเวนต์แคปซูลนะ ก็ตัวอีเวนต์อ่ะมันจะเป็นคูณห้า pumpkin ไอแคปไอแคปซูลเนาะอันนี้ก็เป็นของอีเวนต์อีเวนต์เฉพาะอีเวนต์นี้นะครับผมก็สุ่มปุ๊บก็จะได้ตัวพวกฮาโลวีนเนาะ เอ่อที่เขาส่งมาให้ก็จะมีไอ้พวกนี้ไอ้แคปซูลในตู้นี้รีรีทุกไอ้นี่นะทุกอัปเดตนะครับผมก็ ใครมีตู้ไหนอัปเดตไหนก็จะเป็นตัว อี เอ ไปแต่ตัวพวกนี้สามารถเทรดได้ครับผมตัวพวกนี้สามารถซื้อขายได้ในตามกลุ่มหรือเอ่อ Discord เขาเลยนะครับผมก็แล้วแต่ครับผมอันนี้ซื้อขายเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะซึ่งผมจะไม่ยุ่งกับระบบแคปซูลนะผมจะบอกว่าระบบแคปซูลเนี่ยช่วยให้ผู้เล่นสายเติมเล่นได้ง่ายขึ้นครับผมผมจะบอกไว้แค่สายเติมเท่านั้นนะ ส่วนสายฟรีคุณไม่ต้องซีเรียสเลยว่าต้องมีไหมจำเป็นต้องมีตัวแคปซูลไม่จำเป็นครับผม ตัวแคปซูลไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการอะไรขนาดขนาดนั้นนะครับผมอ่า ยังไงก็สู้ตัวที่ติด meta จริงๆไม่ได้นะผมตัวแคปซูลเป็นตัวพิเศษนะครับผมมันคุณทุกคนเข้าใจคำว่าพิเศษไหมเออพิเศษก็คือแตกต่างกับตัวธรรมดานิดหน่อยอ่ะเออนั่นแหละคือตัวพิเศษเว้ย แต่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมี get ไหมพอ get ใช่ไหมว่าไม่จำเป็นต้องมีอ่ะ เออใครจะเติมก็เติมได้สำหรับเนี่ยเพราะปกติแต่ก่อนมันจะไม่มีเติมแบบนี้เว้ยเพราะว่าแต่ก่อนจะเติมก็ต้องเติม gem คือมันแพงเว้ยถ้าพูดถึงเติม gem แล้วมาสุ่มเนี้ยมันแพงมาเห็นไหมทุกคนแปดร้อย gem เนี่ยสุ่มได้สองรอบก็หมดเกลี้ยงเลยเห็นปะเผลอๆไม่ได้ห้าดาวเลยเออเขาเลยสร้างระบบแคปซูลขึ้นมาฮะสำหรับสายเติมเว้ยจะได้เล่นง่ายขึ้นเออ ถูกไหม ประมาณนั้นครับ ตัวแคปซูลนะก็ผมอธิบายไว้เท่านี้สำหรับสายฟรีที่เล่นมาแบบดั้งเดิมแบบ original ตัวแบบเวลร้อยกว่าอะไรมันเนี้ยก็ทุกคนไม่ต้องซีเรียสครับผมก็ เล่นไปตามปกตินะผมอันนี้ผมเตือนใจตัวเองด้วยเนาะก็นั่นแหละครับอย่าไปใส่ใจแล้วมากก็มันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นฮะ โอเคต่อมาก็จะเป็นอ่า จบจบอันนี้แล้วใช่ไหมก็จะเป็นอ่า เดี๋ยวผมขอไปดู Discord แป๊บนึงนะ ออฟนั่นเองก็จะเป็นออฟใหม่ครับผมออฟใหม่มีทั้งหมดสามออฟนะผมไปเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่า ออฟหลังๆนี่ก็จะเป็นตัวพวกตัวเริ่มกลางๆแล้วผมเริ่มออกมากลางๆแล้วแต่ตัวเก่าๆเนี่ยบางตัวถูกลืมไปเลยผมก็งงเหมือนกันอย่างเช่นรอยมาแตงผมไม่มาทีออฟอะ เออสุดๆไปเลย นะโอเคออฟแรกเป็นของตัวไหนเอ่ยนี่อ่ะ อันนี้ของไอ้รอนะผมอันนี้เป็นออฟของรอนะไม่ชื่อ Open Open Raw ใช่ไหม Open Raw อันนี้ของออฟของรอนะผมเป็น ที่สามารถใช้ Chamber ได้ก็คือทำให้ Chamber ได้หลายตัวปกติ Chamber ได้สองตัวถูกปะเอออันนี้ก็จะเพิ่มจำนวนให้เป็นแปดตัวนั่นเองก็ก็ดีอยู่ครับผม อ่ะมาต่อมาเป็น ออฟของ อะไรวะ Blue Blooming ใช่ไหม Blooming อันนี้เป็นของเซนบงซากุระก็คือ ของเบียคุยะเนาะคุชิกิเบียคุยะนะผมก็เซนบงซากุระ ก็ทำให้มันโหดขึ้นระดับกลางๆนะผมก็ยังไม่ได้เวอร์นะเป็นตัวที่ตี Full เอ โอ อี ได้เก่งๆอยู่ ออฟต่อมาออฟสุดท้ายก็น่าจะเป็นออฟอันนี้ครับผมออฟไอ้เคลวิวเควูฟใช่ไหมเคลวูฟอะ อันนี้เป็นออฟของไอ้ไอ้สตาร์กนะผมสตาร์กก็คือไอ้ตัวที่มันใช้ปืนคู่นะสำหรับใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูสตาร์กที่นี่ตัวนี้นะผมคือสตาร์กตัวนี้สามารถ trade ได้นะทุกคนนะเออเป็นตัว trade ได้นะผมก็ เล่นได้นะผมอันนี้สามารถสำหรับเล่นมือใหม่ได้แล้วก็ซื้อออฟมาตรงนี้เอาแล้วกันเนาะ ก็มันจะ buff ให้ความสามารถโหดขึ้นมานิดนึงอ่ะก็คือความสามารถไม่ได้มีอะไรนอกจากยิง ยิงเร็วแล้วก็มันก็ไม่เร็วมากห้าวิเนาะก็แล้วก็ตีแรงขึ้นประมาณนั้นก็ผมเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาระดับนั้นกันนั่นเอง ก็ประมาณประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับเรื่องออฟนะครับผม โอเคต่อมาเป็นเลเวลครับผมเลเวลตัวละครนะผมทุกคนจำ patch ที่แล้วได้ไหมตัวละครเวลเท่าไหร่ สามารถ patch ที่แล้วคือเวลตัวละครหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม patch นี้เขาอัพเป็นให้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นบูมาผมใช่ไหมว่าเลเวลแม่งเลยหนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วทะลุมาแล้ว เห็นไหมเราอัพไปปุ๊บ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมตันหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมก็ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะตันแล้ว ประมาณนี้ครับผมก็ เพิ่มหลอดเลเวลให้ unit ก็คือ unit ตัวเก่าๆที่แบบอ่าเวลตันเนี่ยอาจจะเก่งได้กว่านี้เพราะว่าเลเวลมันเยอะเว้ย เออเลเวลมันสูงเว้ยอาจจะแม่เนี่ยนาโตะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ลูฟี่เนี่ยอาจจะ damage แรงกว่าเดิมเพราะว่าค่าอัปเกรดมันสูงขึ้นไงก็มันสามารถเวลเยอะได้แบบนี้เนาะ เนี่ยหลายๆตัวก็ใครยังไม่ทำเวลตันก็ลืมไปทำนะผมเพราะว่ามันได้เนี่ยอย่างเช่นบูมาเนี่ยได้ตังค์เยอะมากเลยนะเวลห้าสิบเนี่ย ร้อยห้าสิบเนี่ยเออก็อย่าไปลองทำกันนะผมก็ มันรู้สึกอัปเดตเวลรัวๆเลยเนาะก็โอเค ก็โหมดยังไม่มีโหมดอะไรใหม่มากมีแชงไหม <laughs> มีแชงใหม่อะไรวะ โอเคมาต่อมาอัปเดตต่อแล้วครับผมก็เป็น อ่ะอันนี้อันนี้อ่า Ladder Inventory Last Inventory ช่องเก็บของทำไมวะ อ๋อ น่าจะไอ้นี่ปะ ช่องเก็บของมันมันน่าจะอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็ไม่แน่ใจแต่มันน่าจะบั๊กอยู่มั้ง B อะไร base new new base นิ่งคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน มาเรามาอีเวนต์กันดีกว่า ผมว่าไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจหรอกมาอีเวนต์ดีกว่าอีเวนต์ผมมันน่าสนใจกว่าเยอะ ส่วนอีเวนต์ก็มาตรงนี้เลยครับผมหน้า Infinity นะผมอยู่ทางขวามือ Infinity นะผม Infinity Mode นะ ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นี่คืออีเวนต์ฮาโลวีนที่เราคุยกันไปตั้งข้างต้นนะผมก็คือเป็นอีเวนต์ที่สามารถให้เราร่วมเล่นได้ แล้วก็จะหมดไปในอนาคตนะฮะ ก็จะมีเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นระบบ candy นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกัน มาใน Discord แป๊บหนึ่ง Halloween Halloween Loose Lost Event Event Speccy เอ่อ from event to save if use if my event as for เป็นอีเวนท์ที่ต้องข้ามด่านนั่นเองก็ไม่ยากนะครับผมอันนี้นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอจัดเซตแป๊บนึงเนาะไหนๆก็จะเล่นให้ดูด้วยแล้วกันเนาะว่ามันเล่นยังไงเนาะแต่ผมคงไม่เอาเซตโหดไปเนาะเพราะว่าอย่างนี้ทุกคนเห็นนะว่าผมเอาตัวละครที่ไม่ไม่ได้อะไรอะไรเวอร์นะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมเอาไว้สองตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวที่ผมกินเกียนไม่มีนั่นเองอ่ะเอาไว้มานี้แล้วกันเออก็สุ่มอีเวนต์นี้ผมเคยทำแยกไปแล้วทำคลิปแยกไปแล้วนะว่าทำยังไงนะก็ลองไปหาดูได้นะผมก็เป็นคลิปใหม่ล่าสุดนั่นเองก็อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกรอบนึงแล้วกันมาไอของพวกนี้เราต้องใช้ในการเล่นนะผมก็เป็นเป็นการกด skill อะไรพวกนี้ต่างๆนะผมก็สามารถต้องสามารถกดได้นะผมแต่ถ้าเราไม่ซื้อไปก็ไม่สามารถวางตัวในเกมได้เหมือนเราตัวละครไม่มีตังค์อ่ะเออเหมือนกันครับผมอันนี้ก็เหมือนใส่อาวุธให้มันอันนี้คือผมเรียกเป็นอาวุธนะอาวุธใส่ให้มันปุ๊บเราจะสามารถเรียกไปตีบอสได้นั่นเองก็ใส่ตามชนิดที่มันใส่เห็นไหมทุกคนซ้ายบนนะมันจะมีอาวุธประเภทของมันอยู่เนาะก็ใส่ตรงประเภทนะผมแล้วก็เออแล้วก็เอาไปตีนั่นแหละแล้วก็เชิญไปตีเนาะโอเคก็สามารถสุ่มได้ครับผมใครมันต้องสุ่มอยู่แล้วเนาะเพราะว่าจะเล่นนี้ต้องสุ่มมันมันหาอย่างอื่นไม่ได้เนาะแล้วก็จะใช้ห้าสิบเพชรกับสามร้อยเพชรนะผมก็แนะนำให้สามร้อยเพชรไปเลยเนาะสุ่มไปสักสิบครั้งก็พอแล้วไม่ต้องสุ่มเพิ่มอันนี้ผมสุ่มไป หกพัน เพชรมันมันค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะเออผมสุ่มนอกรอบไปอีกเยอะเลยนะผมบอกให้ผมว่าจะผมได้เซตแบบนี้มาโอเคประมาณนี้ผมมี uncommon อะไรก็ว่าว่ากันไปนะผมก็ตัวเราไอไออาวุธพวกนี้สามารถอัปเกรดได้เหมือนอ่าตัวละครใน unit ปกตินะผมเห็นไหมแต่มันจะใช้พวก shard นะผม shard ก็สามารถ drop ในเกมไอ้นะ drop ในในบอสได้เลยโอเคไปเราพูดเยอะเกินไปละเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเลยเห็นภาพกันเลยดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปหน่อยละกันนะตรงนี้มันก็ยืนรอไม่นานนะผมก็สามารถลงได้สี่คนนะฮะอ่าโอเคทุกคนผมก็มาแล้วมา อัดยังวะ โอเคอัดแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะผม มันก็จะให้เราเลือกช่องใส่เห็นไหมทุกคน มันมีตัวละครช่องมา แล้วก็กดตัวละครที่เราอยากเอาไปวางนะ ก็กดไปเลยครับผม กดได้มากสุดแค่สามตัวนะทุกคนนะสามตัวนะผมย้ำแค่สามตัวนะ แล้ว unit ก็จะทำการตีมอนตัวนี้แบบชิวๆนะผม เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือยืนยืนดูนะผม แล้วก็รอกด skill ที่มันจะขึ้นมา หลอดขาวๆนี่ก็คือเป็นหลอด skill นะครับผมทุกคนเห็นไหมเห็นปะพอหลอด skill มาแล้วก็กด อ่ะประมาณนี้ผมก็จะทำ damage เป็น cri แรงมากนะทุกคน เออประมาณนี้ผมก็เล่นประมาณนี้ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะสังเกตขวาล่างนะครับผม มันจะเป็น shard นะครับผม shard ก็คือ drop ตามมอนพวกนี้เลย shard มัน drop ง่ายครับผม แต่มันจะ drop ได้ตรง candy นั่นเอง candy ต้องสู้กับบอสมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นปะไอ้ลูกกลมๆเนี่ย อ่าเห็นไหมทุกคน shard มันจะขึ้นมาแล้ว เออ เออ มันจะได้ shard มาแล้ว ถ้าบอสอะบอสจะ drop พวก candy บอสจะ drop ของค่อนข้างดีกว่านะ ก็บอสจะมาทุก wave ที่สิบนะครับผมก็ ก็นั่นแหละครับ ไอเห็นเมื่อกี้ว่าทุกคนลูกเล็กๆอันนั้นคือลูกลูกอมนะผมหรือ candy นั่นเองก็มันจะไม่โชว์นะผมแล้วก็ได้ยันนะ เออแต่บอสบอสมันจะ drop ได้เยอะกว่านะผมไอพวกนี้มันจะ drop น้อยนะผมไอพวก candy มัน drop น้อยแต่บอส drop ได้เยอะ ก็โอเค เดี๋ยวมันก็ถึง wave สิบผมน่าจะลงคลิป wave สิบพอนะเพราะว่ามันไม่อยากให้คลิปมันยาวมากเดี๋ยวผมต้องไปอัปเดตอันอื่นต่อเนาะโอเค ก็น่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวมาดูคร่าวๆหน่อย เห็นป่ะอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะเป็นพวกอีเวนต์เนี่ย new ร้อยห้าสิบ token แล้วก็ quest damage เออผมลืม quest บอก quest damage ไปเลย quest damage ก็อัปเดตแล้วเหมือนกันนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มีอ่ามีโค้ดใหม่สองโค้ดก็อย่าลืมไปใส่กันนะผมได้สี่ร้อยกับสองร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมอย่าลืมไปใส่กันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกัน ไม่ก็ก๊อปตามนี้เลยทุกคนนะเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดู color ให้ดูเนี่ยอ่ะเห็นไหมล็อกล็อกวาดเนี่ยเออ แล้วก็จะเป็นไอ้วอวอฟ shutdown อะไรสักอย่างวะเออนั่นแหละ มีแค่สองโค้ดนะผมโค้ดใหม่มีสองโค้ดนะฮะ ก็อย่าลืมไปใส่ครับผม อันนี้ก็คือเขาอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีรีวงรีวิวอะไรเต็มเลยเนาะอ่ะไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม อัปเดต อัปเดตนี้ก็ถือว่ากลางๆ ไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กนะครับผมกลางๆนะอ่าโอเคถึงบอสแล้วทุกคนนี่ก็อ่าเราสู้ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวให้มันเนี่ย skill มาก็อย่าลืมกดสำคัญมากเลยต้องกดนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่แรงนะครับผมบางทีมันเบาเกินนะเออมันเบาเกินมันก็จะไม่ติด skill เนาะก็ถ้าแนะนำจะเล่นเร็วๆก็ให้เล่นกองหน้าหมดเลยในผมเล่นเอามามั่วนะครับผมอันนี้ก็คือเอามากลางๆนั่นเองก็ไม่ได้เก่งอะไรเวอร์คือมอนผมจะไม่โหดเท่าไหร่อ่ะปกติตรงเนี้ยผมฆ่าได้แล้วนะ ปกติร้อยกว่าวินี่ผมจะครึ่งหลอดแล้วนะเว้ยจะครึ่งหลอดแล้วเว้ย อันนี้นานมากนะเพราะ damage ผมไม่ไม่ไม่สุดนั่นเอง ก็ถ้าเล่นแพ้ก็ก็แพ้ไปนั่นเองนะครับผมก็โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตนะก็ ไม่มีอะไรใหญ่โตนะผมก็จะมีไอที่สุดๆที่ผมชอบสุดๆก็คือ level unit อะ ทะลุถึงร้อยห้าสิบได้เว้ยแล้วก็ quest damage เพิ่มขึ้นอ่ะ เออผมลืมบอกไปนิดนึงสำหรับ quest damage นะทุกคนสำหรับคนที่ damage ร้อยล้านไปแล้วนะเพชรที่เราจะได้รับไม่ใช่สิบห้าเพชรแล้วนะผมจะกลายเป็นยี่สิบห้าเพชรนะผมก็เพิ่มมาให้นะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมก็อันนี้ผมไปรับมาเองผมเลยรับรู้ได้ว่าเพชรแม่งได้เยอะกว่าเดิมเนาะโอเคก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับผมเราได้เพชรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเนาะก็ได้เยอะกว่าเดิมอ่ะ ก็มันไม่เชิงได้ง่ายขึ้นหรอกมันมันลงมันลงได้ damage แต่ยากแต่คือมันได้เพชรดีเว้ย พอ get ใช่ไหมอืม ประมาณนั้นก็ทุกคนก็ได้ใคร damage ร้อยล้านก็จะได้เพชรทีละยี่สิบห้าแล้วไม่ต้องกดมืออีกทีละสิบห้าแล้วนะผมได้เยอะกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ชา charger อะไรอะ charger some point damage อันนี้การคิด damage ผมเคยบอกไปแล้วนะอันนี้คิด damage ยังไงนะเคยเปลี่ยนไปแล้วเนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีอัปเดตทั้งหมดมีเท่านี้เองคือสั้นนะถือว่าสั้นนะ เออสั้นมากเลยนะคือไม่มีอะไรมากเลยเขาก็จะปอบ wave ห้า wave อะไรเขาก็ว่าบ้านไปเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืม ฝากกด subscribe ให้หน่อยนะผมก็ ก็รออยู่นะ หนึ่งพัน sub นี่ก็ก็รออยู่ <laughs> ยังไม่ถึงเลยขอช่วยช่วยช่วยร่วมมือกดหน่อยครับผมก็จะได้ ช่องผมจะได้พัน sub กับคนอื่นสักทีเนาะก็ ผมไม่ขออะไรละผมขอเนี่ยพัน sub พอใจแล้วครับผมก็โอเคสำหรับใครที่มาดูแล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ผมบอกไปเนาะถ้ากด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการเอ่อลงคลิปไม่ก็ stream นะผมซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อย stream มากนะก็ขอเอ่อ ไม่ขอไม่พูดอะไรเนาะก็ผมไม่ค่อยว่างเนาะผมเล่นกีหลายเกมเนาะบางคนถ้าผมมาเล่นเกมอันเนี้ยผม stream เล่นเกมอื่นเนี่ยก็ไม่มีใครดูถูกปะเออผมก็ชอบเล่นเงียบๆอยู่แล้วส่วนใหญ่เกมไอ้นี่เนาะ ก็ต้องขออภัยทีนะผมที่ไม่ได้ลงคลิปหรือเอ้ยไม่ได้ live stream ตามที่น้องๆขอมานะก็ขอโทษทีเพราะช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้แบบเน้น stream เนาะก็จะมาลงคลิป ไม่ค่อยบ่อยก็ถือว่าลงเนาะอาทิตย์หนึ่งลงสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าลงอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ ยังอยากทำอยู่โอเค ประมาณนี้ละกันไม่พูดเยอะๆก็ขอฝากฝากกดหน่อยนะครับผมก็โอเคไปแล้วกดไลค์เยอะๆผมถ้าชอบคลิปนี้มากๆนะผมก็เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับใครก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม